คำเตือน รายการนี้จัดขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องสำนักสล็อตนะท่านผู้ชมก็มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกำลังใจกันด้วยนะครับท่านผู้ชมมาในเกมกินเลนนะครับเป็นเกมของค่าย พี จี พร้อมกับทุนสามเอ้ยพร้อมกับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับเราจะมาเริ่มกันที่เบ็ด หนึ่งเลยครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาซื้อมันเลยครับไปไปดูกันว่าจะเป็นยังไงครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะ โอ้โหสุดยอดว่ะท่านผู้ชมก็ถือว่าโอเคได้มาห้าตัวเน้นๆครับท่านผู้ชม คูณสามกับอีก สิบหมุนนะครับมาดูกันว่ามันจะจ่ายไหมนะตัวคูณเยอะอย่างนี้ส่วนใหญ่จะไม่จ่ายนะครับท่านผู้ชม ทำใจไว้รอเลย โอ้สองดอกผ่านไป โอเคว่ะสวย สิบต่อเอ้ยมีวายได้ใช้ครับท่านผู้ชม คูณเจ็ดไปแล้ว เจ็ดสิบบาทนะตอนนี้ที่เราซื้อเข้าไปก็หวังว่ามันจะได้คืนมานะครับสวยยังได้ A อยู่ ยังไงก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้ผมก็จัดทำเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะ กำไรแล้วครับตอนนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนอุ้ยกบทองอือหือบวกมาสิบเก้าบาท บวกมาอีกหนึ่งหมุนด้วยครับ สวยๆ อือหือ นี่แน่ ยังไงแล้ว สวยไป เเอาเรื่อง ไหนครับชมตอนนี้คูณยี่สิบห้าแล้ว อีกห้าหมุนครับต้องมากกว่านี้ดิหนึ่งร้อยหกสิบห้า โอ้โหอุ้ยสวยได้พัดเออได้ผักกาดครับผู้ชม อืม โอ้สิบครับแน่นๆสิบแน่นๆเคอุ้ยเป็นเจเฉยสวยมีวายจ่ายเคต่อครับเคเต็มหน้าครับ อือหือนี่ไงล่ะสี่ร้อยแปดบาท work เลยนะคูณสามสิบเจ็ดโอ้โหไหลยาวคูณสามสิบเจ็ดเตรียมสามสิบแปดแล้วครับผู้ชม มาดิ โอ้สี่สิบ super mega มาสี่ร้อยห้าสิบบาทการซื้อครั้งแรกของผมนะครับผู้ชม ซื้อแรกก็โหดแล้ว อีกทีเดียว โอ้โหไม่ได้ครับผู้ชม จบที่หกร้อยเก้าบาทเฮ้ย work อยู่นะ ถ้าอย่างนี้ก็ซื้อไปดิสามร้อยเลยนี่มา โอ้โหเข้าอีกแล้วครับผู้ชมห้าตัว เออรอบนี้หนักหน่อยครับมา สิบสองหมุนคูณสามครับ หมุนเยอะแล้วก็คูณเยอะด้วยถือว่า work นะ เออไป งั้นแหละ ไห สิบต่ออีกสวย คูณสิบไป อีกสิบเอ็ดหมุนครับท่านผู้ชม ก็ยังไงก็ขอเตือนไว้เลยนะครับว่ารับชมเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะ ขอย้ำไว้ไม่แนะนำให้เล่นตามกันนะครับท่านผู้ชมมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ อือ อืมสวยได้มาอีกหนึ่งร้อยสี่บาท เคต่อครับ โอ้เคมาดีจัดครับท่านผู้ชมเข้าเต็มสล็อตตลอดเลย อืมคูณยี่สิบสองครับ super mega มาเก้าร้อย ห้า สิบเก้าบาท บวกมาพันแล้ว ซื้อดอกแรกก็เอาดอกสองก็มา ดอกสามปังกว่านี้แน่นอนครับชมคูณหนึ่งร้อยเอาเรื่อง เคอีกแล้ว แต่มีวายได้ใช้หรือเปล่า สวยเป็นผักโอ้โหผักไม่ลงผักมาแถวแรก โอ้โหผักไปลงแถวสองครับผู้ชม ได้ super mega มาอีก สองร้อยแปดสิบเก้าบาท คูณสามสิบเอ็ดไหลยาว รอบที่แล้วสี่สิบใช่ไหม ไปไปรอบนี้ยาวๆสิบสวยมีวายจ่าย A ต่อครับ เออ K มาแถวสอง โอ้เป็น A เหลืออีกห้าหมุนครับผู้ชม มีลั่นแน่นอนบอกเลยไหลยาวๆ โอ้โหเพิ่มมาอีกสองหมุนครับเอาดิวะ เออนี่แหละไปพัก เพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนครับ สวย ลากยาวครับลากยาวคูณห้าสิบ โอเคไม่สุดแต่ก็ลั่นอยู่ A มาแถวแรกครับ อืมอืมจะได้เด้ สี่สิบเก้าต่อไปสี่สิบเก้า ไม่เข้า กดตัดไปเพิ่มมาอีกหนึ่งหมุนครับ ได้อยู่นะครับ โอ้ โอ้โห สวย ห้าสิบสองไหม เออห้าสิบสองอ่ะห้าสิบห้าไหมสิบมา อุ้ยไม่มาครับคุณผู้ชมได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท จบที่คูณห้าสิบสองนะโอ้โหซูเปอร์รวมอยู่ที่สิบหกหมุนนะครับทั้งหมดรวมที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับคุณผู้ชมเอาว่ะเดี๋ยวผมลองซื้ออีกรอบหนึ่งครับ ว่าจะ work หรือเปล่า สองพันสองร้อย เจ็ดร้อย สองพันสองร้อย เท่าไหร่ สองพันสองร้ ห้าสิบ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด สิบ ซื้อไปเลยครับเราจะเหลืออยู่ที่เจ็ดบาทนะครับมาดูกันว่าครั้งนี้จะได้เท่าโอ้โหสี่ลูก อย่าว่าเจ๊งเด้อเอาหน่อยเว้ย ซื้อมันขึ้นไปเรื่อยๆนะ ได้มาทั้งหมดครับสิบสามหมุนคูณทีละสองนะครับคุณผู้ชม ดอกแรกไม่เป็นไร ดอกสองก็ไม่เป็นไร ดอกสามไม่เข้า ดอกสี่ไม่เข้า โอ้โหเอาจริง โอ้ย เฮ้ย เอเอาสวยพอได้พอได้ สวย เหรียญมาแถวสองขอเหรียญ เป็นผักอยู่ขอเหรียญแถวสองได้ไหม โอ้ไม่ได้ ซื้อไปสองพันครับผู้ชมอีกสี่หมุน เออ ซื้อไปสองพัน แหมสองพันเรียบร้อยผมว่านะ โอ้โหหลอกให้ตายใจสุดท้ายไม่จ่ายครับ เออมา ได้ไปสองพันแล้ว กะเน้นๆหน่อยเว้ย เจสวย เจมา สวย มาอีกดิเอ โอ้เหลืออีกหนึ่งหมุน <laughs> เฮ้ยเอาดีๆ เออ ต่อชีวิตครับอีกนิดนึง คิวสวย เต็มแถวมามามา เคต่ออีกมีวายจ่ายถุงต่อครับ เอาเรื่อง มาดิอู้กลับมาที่เดิมครับชมนึกว่าจะไม่ได้ ดอกสุดท้ายจริงๆ โอ้เล่นเสียว super mega มา สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด นะครับชม เอาว่ะได้อยู่ work อยู่ครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ผมหยุดไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับชมเกือบไม่รอดครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับชมกับช่องสำนักสล็อตนะครับชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับชมยังไงก็เป็นกำลังใจกันด้วยนะ